สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับก็อยู่กับช่องศรายุทธแทรกเตอร์ครับ วันนี้ผมจะมาดู โรตารี่มือสองครับ เป็นโรตารี่นาซ่าเมตร65ครับ ตัวนี้ก็ยังใช้งานน้อยครับ ลูกค้าขอมาติด turn เป็นเมตร85ครับผม ใบเต็มๆนะครับ ใบนี่ถือว่าสภาพร้อยนะครับ แค่สีถลอกครับผมใช้งานไปประมาณ12ไร่ครับ ทุกอย่างยังสวยครับ เทียบเท่าของใหม่นะครับ ตัวนี้ครับผม โรตารี่นาซ่าเมตร65ครับ ราคาเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ให้ดูรอบๆครับ เดี๋ยวปั่นให้ดูครับผม ครับใช้งาน 12 ไร่ 13 ไร่ครับ ลูกค้าบอกว่ามันสั้นกว่าตัวรถนะครับ รถเป็น 45 แรงครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาลองปั่นดูนะครับ เดี๋ยวราคายังไง เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม ลองแก้หนึ่งก่อนนะครับ เงียบปกติครับผมเดี๋ยวแก้สองแล้ว เร่งรอบเครื่องไปที่ 2,000 เงียบครับผม โอเคครับ ตัวนี้ก็ ยังเหลือรับประกันศูนย์อีก6 เดือนครับ ใช้งานดีครับ ปกติดีครับโรตารี่นาซ่า แบรนด์ดังครับผม RT 165ครับ รุ่นนี้ก็ใส่ตั้งแต่ 30 แรงถึง 40 แรงนะครับ 30 แรงถึง 40 แรง 45 แรงได้นะครับผมตัวนี้ โอเคครับ ราคาเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ